สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวาง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกะได้รับพัสดุมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เมื่อนี้กะวันที่ แปดนะครับผมวันที่แปดพฤษภาคมนะครับผม กะสั่งพัสดุมาเป็น เมล็ดผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าชุดมินินะครับเดี๋ยวเรามาแกะเบิ้งครับผมว่าข้างในเป็นยังไงครับผม สั่งตรงจากสระบุรีเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับผม นี่ครับผม บ้านหมอสระบุรีนะครับสวนพี่อาทิตย์นะครับผม เปิดครับปึ๊บปึ๊บชุดมินินะครับ แพ็คมาดีมากครับผม นะครับการห่อหุ้มนะครับ ห่อหุ้มได้ดีครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนครับ ครับสภาพเมล็ดนะครับ ปึ๊บ ขาวจั๊วะเลยนะครับผมเริ่มแตกแล้วก็มีนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่น้ำครับ โอเคครับผมอันที่ลอยนี่เดี๋ยวกระจมนะครับผมเพราะว่าเท่าที่เคยปลูกนะครับ เราก็ใส่น้ำไปก่อนครับผม ที่ลอยนี่เกิดจากอากาศเข้าไปในเมล็ดนะครับผม คิดว่าด้วยครับผม แล้วก็มาอัปเดตนะครับผักหวานป่า ชุดแรกนะครับที่เพาะไปครับผม กามีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่าเวลาเขาปลูกแบบนี้นะครับเขาสังเกตอย่างไรนะครับว่าผักหวานป่าเขาสิติดหรือบ่ติดนะครับกะสังเกตง่ายๆครับผม สังเกตง่ายๆเลยนี่ครับผมเมล็ดแตกครับหนึ่งครับผม ขอสังเกตหนึ่งอย่าง เมล็ดแตกถ้าเกิดถ้าบ่ฝังเมล็ดลึกจนเกินไปนะครับเอาแบบในถุงนี้เลยอันนี้ฝังลึกเกินไปนะครับมันก็จะจม สังเกตยากแน่จักหน่อยครับผมอันนี้เขาฝังตื้นๆนะครับผม แค่ครึ่งเม็ดนะครับ เมล็ดก็แตกแล้วก็เริ่มมีรากนี่ครับ จะเริ่มเห็นโคนรากเขาแทงลงไปในดิน ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนตัวนี้นะครับก็ปล่อยไปเลยนะครับผม ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขานะครับ หรือเขาอ่าถ้ายังสงสัยเขาก็ลองโยกเบิ้งนี่ครับ โยกดู ถ้าตึงมือแบบนี้แสดงว่ารากเริ่มลงดินแล้วนะครับถ้าถ้าตึงมือ แต่ถ้าเกิดเขาโยกแล้วเมล็ดหลุดออก ก็ลองกิ่งเบิ้งครับ <laughs> อาจจะเน่าหรือฟอไปเพราะว่ามัน มันจมดินหลายแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้จะสังเกตยากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือกันครับผม เมล็ดติดติด เริ่มติดแล้วก็จะเห็น รอยแตกนะครับ แล้วก็เห็นโคนรากนะครับ ส่วนเมล็ด ที่จมเกินไปก็จะประมาณนี้ครับ โยกเบิ้งนี่ครับ ตึงมือกับมีรากคือกันครับผม ถ้าตึงมือแบบนี้มีรากครับผม กับว่าน่าจะมีปัญหาอย่างครับผมสำหรับการเพาะในถุงเพาะนะครับ การเพาะในถุงเพาะถ้าเกิดเฮาอยากเอาไว้นานนะครับเฮาก็เพาะในถุงที่มีขนาดยาวนะครับผม ส่วนผมนะครับเพาะใน ถุงขนาดนี้ครับผม ถุงเบอร์สามนะครับ สามคูณเจ็ด กว้างสามนิ้ว ยาวเจ็ดนิ้วประมาณนี้ครับ สี่ห้าหกประมาณนี้ครับผมประมาณเจ็ดนิ้วความสูงของถุง ความกว้างก็สามนิ้ว เพื่อเฮาหยอดเมล็ดลำไยในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีหยอด เมล็ด มะขามเทศนะครับ กินแล้วก็หยอดทิ้งทิ้งไว้ หยอดไว้ครับผม เพราะว่าสังเกตเบิ่งที่เฮาเอาไว้นานนะครับผม ที่มีพี่เลี้ยงมะขามเทศรู้สึกจะ อยู่ได้นานแล้วก็ใบเขียวมั่นดีเนาะครับผม เริ่มติดเริ่มออกรากครับผมนี่ มีรากแล้วมะละกอขึ้นเองก็ปล่อยไว้เลยครับ อันนี้ก็ แช่น้ำไว้ก่อนครับผมส่วนนี้เขาจะปลูกแบบใดก็ค่อยมาพิจารณา เวลาว่าง <laughs> อีกที่หนึ่งครับผม คลิปนี้ก็มาแกะพัสดุแล้วก็มาพามาอัปเดตนะครับ ผักหวานป่าในถุงเพาะ ว่า เราสังเกตจังไดเนาะครับผมว่าติดบ่ติดจังไดนี่ก็นี่ครับพาพี่น้องมาสังเกตเบิ่งครับนี่สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ อ่าติดแล้วนะครับมีรากแล้วนะครับก็เหลือแต่รอสลัดเมล็ดแล้วก็ รอให้เป็นต้นกล้าต่อไปแบบรุ่นพี่นะครับ ที่จะเอาไปซ่อมแซมหน้าฝนครับผมฝนเริ่มมาแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าปีหกหกครับผมเดี๋ยวจะเริ่มเอาไปปลูกซ่อม ซ่อมไปหลายก็แห้งตายครับผมเดี๋ยวปลูกหน้าฝน ซ่อมไปเพิ่มครับ นี่ก็เป็นชะอมที่เตรียมไว้ครับผม เป็นพี่เลี้ยง คลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ มีต้นสังด้วยนะครับผม ปลูกหลากหลายผสมผสานกันไปครับ